Packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็เปรียบเสมือนเสื้อผ้าหน้าผมที่มนุษย์เราสวมใส่อยู่ ใครที่แต่งตัวดีคนก็อยากจะเข้าไปหาเข้าไปพูดคุยใช่ไหมคะ ถ้า packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์ของเราดูดี ดูสะอาด ดูน่ากิน คนก็จะหยิบซื้อมาก่อนนะคะ ดังนั้น packaging สำคัญมากที่จะเป็น first impression นะคะ ก็คือว่าลูกค้าจะซื้อจาก packaging ก่อน สวัสดีค่ะ นุช saladcreator ค่ะ วันนี้นุชก็จะมาแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับแม่ค้าแซนด์วิชค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ กล่องแซนด์วิช ห้า แบบที่แม่ค้าต้องลองใช้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูนะคะว่ากล่องแซนด์วิช ห้า แบบนั้นมีอะไรบ้าง ใครที่กำลังดูอยู่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ นุชฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูเลยค่ะ packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็เปรียบเสมือนเสื้อผ้าหน้าผมที่มนุษย์เราสวมใส่อยู่ ใครที่แต่งตัวดีคนก็อยากจะเข้าไปหาเข้าไปพูดคุยใช่ไหมคะ แต่นิสัยใจคอเราจะรู้หลังจากที่คุย packaging ก็เหมือนกันค่ะ ถ้า packaging หรือว่าบรรจุภัณฑ์ของเราดูดี ดูสะอาด ดูน่ากิน คนก็จะหยิบซื้อมาก่อน แล้วก็ค่อยมาดูทีหลังมาชิมว่ามันอร่อยจริงๆไหมนะคะ ดังนั้น packaging สำคัญมากที่จะเป็น first impression นะคะ ก็คือว่าลูกค้าจะซื้อจาก packaging ก่อน แต่ของข้างในอ่ะเราจะต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ มาดูกันค่ะว่ามี packaging แบบไหนบ้างที่นุชมาแนะนำในวันนี้ค่ะ แบบแรกเลยที่นุชแนะนำนะคะ คือเป็นกล่องพลาสติกใสค่ะ อันนี้นะคะนุชซื้อมานะคะ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้นนะคะ หนึ่งร้อย ชิ้น อันนี้ก็ราคาตกกล่องละ หนึ่ง บาทกว่าเท่านั้นเองค่ะ ไม่แพงนะคะ เป็นกล่องใสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีฝาอยู่ในตัวนะคะ ฝานี่คือจะดันเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ล็อกในตัวได้เลยนะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้ค่ะ อันนี้คือใส่แซนด์วิชมาตรฐานนะคะ แซนด์วิชมาตรฐาน packaging แบบนี้นะคะ มีข้อดีอยู่คือเราสามารถมองเห็นไส้ข้างในได้หมดเลยนะคะ ก็คือเห็นว่าเราใช้ขนมปังแบบไหนนะคะ ขนมปังขาวหรือขนมปังโฮลวีต เราใช้ไส้อะไรก็เห็นหมดเลยนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ขาย packaging เนาะ ใกล้ๆกับตลาด หรือว่าซื้อตามร้านค้าออนไลน์ก็ได้เหมือนกันค่ะ แบบที่สองค่ะ เป็นกล่องแซนด์วิชแบบกระดาษคราฟนะคะ หนูซื้อมาก็เป็นแบบนี้นะคะ บรรจุ ห้าสิบ ชิ้นค่ะ เดี๋ยวหนูจะแกะให้ดูนะคะ ราคาของ packaging แบบนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง บาทกว่า เช่นเดียวกันนะคะ หนึ่ง บาทกว่า ก็มันจะเป็นกระดาษคราฟสีอ่อนๆแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านในคือเป็นสีขาวที่มีพลาสติกเคลือบอยู่บางๆนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึมออกมาเนาะ แล้วก็มีช่องหน้าต่างเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกแบบให้เราเห็นว่าไส้ข้างในคืออะไร พอเราได้มาอย่างนี้นะคะ เราก็พับก่อนก่อนที่จะใส่ตัวแซนด์วิชเข้าไปนะคะ พอใส่แล้วปุ๊บเนี่ย ก็พับลงมา มันก็จะมีช่องให้เราเสียบนะคะ เสียบแบบนี้เลย เสียบอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะสำหรับความคิดเห็นของนุชนะคะ คือมันเป็นแพคเกจจิ้งที่ค่อนข้างพรีเมียมนะ รอยตัดของมันเนี่ยไม่เป็นขุย คือกระดาษไม่เป็นขุยเลย คือสะอาดเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ แล้วก็สีมันก็ดูดีอะ สามารถใส่ แซนด์วิช ขนมปังที่เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็ชิ้นเล็กได้เหมือนกันนะคะ ใส่ได้ทั้งคู่เลยค่ะ อันนี้นุชก็ใช้บ่อยนะคะในคลาสเรียนของนุชนะคะ แพคเกจจิ้งแบบนี้นะคะ ดูดีดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ สามารถที่จะทำราคาได้นะคะ ก็ขายแบบในห้างในตู้ในร้านกาแฟมันก็จะดูดีขึ้นมาเลยค่ะ กล่องแซนด์วิชแบบที่สามค่ะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษคราฟเหมือนกันนะคะ นุชซื้อมาแพ็คนี้ก็หนึ่งร้อยชิ้นนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบนๆมาแบบนี้เลย เราต้องมาพับเองนะคะ ก็สีของมันคือจะเข้มกว่าเมื่อกี้แบบที่สองเนาะ สีจะเข้มกว่าแล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่าค่ะ พับก็ ตรงนี้นะคะ พับเข้าไปข้างใน ด้านในของมันนะคะ จะมีพลาสติกเคลือบอยู่เพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึมนะคะ เราจะต้องพับก่อน ก่อนที่จะใส่แซนด์วิชนะคะ ก็พับเข้ามา มันจะมีรอยพับอยู่แล้วนะคะ พับเข้ามาแล้วก็เสียบ มันจะมีช่องให้เสียบอยู่ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ก็เสียบลงไป หน้าตาเป็นอย่างนี้ เราก็เอาแซนด์วิชใส่ลงไป ข้อดีของมันนะคะ ก็คือว่าแซนด์วิชใส่ได้พอดีเลยสำหรับขนมปังชิ้นเล็กนะคะ แซนด์วิชมาตรฐานใส่ลงไปเนาะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็ก็ปิด แล้วก็เสียบ อันนี้ก็คือเสียบด้านหน้า ลงมาอย่างนี้นะคะ มันก็จะได้แบบเนี้ย ก็คือมีช่องหน้าต่างให้เห็นว่าใส่ไส้อะไร แล้วก็ตรงนี้คือที่ว่างสำหรับใส่โลโก้ใส่เบอร์โทรของร้านค้าเรานะคะ ข้อเสียของมันเล็กน้อยนะคะ ที่นุชเจอก็คือว่ากระดาษมันอะจะมีรอยตัดที่เป็นขุยนิดนึงนะคะ จะเป็นขุยแต่แบบแบบก่อนหน้านี้ก็คือว่ากระดาษตัดเรียบมากสะอาดมากนะคะ แต่อันนี้คือจะเป็นขุยนิดนึงค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งบาทกว่าเหมือนกันเลย ใกล้เคียงกันมากนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนเนาะ อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปนะคะ กล่องแซนด์วิชแบบที่สี่ค่ะ เป็นกล่องแบบว่าไม่เหมือนกล่องแซนด์วิชเลย ก็คือเป็นกล่องแนวยาวแบบนี้ที่นุชแนะนำนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่สำหรับมินิแซนด์วิชค่ะ สามารถใส่มินิได้ สามชิ้นนะคะ อันนี้ใส่ได้สามชิ้น ถ้าจะซื้อกล่องที่ยาวกว่านี้คือใส่ได้สี่ชิ้นเลยนะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกซื้อแบบไหนนะคะ นุชซื้อมาแบบใส่ได้สามชิ้นนะคะ ก็ลักษณะของมันนะคะ ตรงฐานคือจะเป็นกระดาษคราฟสีเข้ม แล้วก็มีพลาสติกเคลือบเป็นมันเงานะคะ เพื่อไม่ให้รั่วซึมนั่นเอง ตัวฝาเป็นพลาสติกแข็งใสนะคะ เราก็ปิดไปอย่างนี้ ลงมา อันนี้คือถ้าเกิดว่ากลัวว่ามันฝามันจะหลุดนะคะ ก็ให้ติดเทปใส่ตรงนี้นิดนึงนะคะ ติดเทปใส่ด้วย มันจะได้ไม่หลุดเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ ราคาแพงกว่าที่นุชแนะนำไปก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ห้าบาทกว่า เพราะอะไร เพราะว่าตรงฝามันใช้พลาสติกค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เป็นพลาสติกแข็งด้วย ก็เลยราคาสูงกว่านะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของแซนด์วิชนะคะ ที่เป็นมินิแซนด์วิชอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะ หน้าตาน่ากินมาก เราสามารถทำราคาสำหรับกล่องแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าหน้าตามันจะดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วสามารถหยิบแซนด์วิชเป็นชิ้นๆกินได้เลยนะคะ ต่อไปกล่องแซนด์วิชแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ห้าสำหรับใส่มินิแซนด์วิชค่ะ เนี่ยค่ะ หนูซื้อมาห้าสิบชิ้นนะคะ กล่องมันเหมือนกล่องแบบแรกเลย ก็คือเป็นพลาสติกใสนะคะ พลาสติกใสเป็นสามเหลี่ยมเนาะ ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ราคาอยู่ที่บาทกว่าเองนะคะ อันนี้บาทกว่า ก็ปิดก็คือมันจะล็อกฝาก็จะล็อกแบบนี้เลยนะคะ ล็อกในตัวนะคะ แล้วก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทรงนี้ เราก็เอาวางแบบนี้เลยนะคะ เวลาเรานำเสนอขายเนาะ นุชแนะนำนะคะสำหรับกล่องมินิแซนด์วิชแบบนี้ก็คือว่าควรจะมีกระดาษจีบนะคะ เอาไว้ใส่มินิแซนด์วิช มันดีตรงที่ สวยงามเวลาอยู่ในกล่อง แล้วก็เวลาที่ลูกค้าเขาหยิบกินก็คือว่าจะได้ไม่ต้องเอามือไปโดนแซนด์วิช คือมีกระดาษรองอยู่เขาก็หยิบตรงกระดาษนั่นแหละ แล้วก็เอาแซนด์วิชเข้าปากนะคะ มันจะง่ายสำหรับลูกค้าค่ะ นี่ก็เป็นกล่องแซนด์วิชทั้งห้าแบบที่นุชเอามาแนะนำให้ดูในวันนี้นะคะ ก็ราคามันจะใกล้เคียงกันมาก ลองหาซื้อมาใช้ดู แล้วก็ดูผลตอบรับของลูกค้าว่าเป็นยังไงนะ ยกเว้นกล่องแบบแนวยาวที่ราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อย เราต้องดูนะคะว่าเราจะขายให้ใคร กล่องควรจะเป็นแบบไหนนะคะ กล่องพวกนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายบรรจุภัณฑ์ทั่วไปค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะ นุชฝังลิงก์ไว้แล้ว กดลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์นะคะ ไปดูร้านที่นุชซื้อมาค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลในวันนี้เป็นประโยชน์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เพราะว่านุชและทีมงานเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะ เกี่ยวกับสลัดแซนด์วิช แล้วก็อาหารสุขภาพมาแชร์กันทุกๆสัปดาห์ค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ อยากให้นุชพูดคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ